เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2563 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลหนองเรือ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ บูรณาการร่วมกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 จังหวัดนครราชสีมา และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ ได้ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมเพิ่มศักยภาพการผลิตในภาคอุตสาหกรรมแปรรูป หลักสูตรการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรฝ่าโควิด เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตให้ผู้ประกอบการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรฝ่าวิกฤตโควิด-19 ให้แก่เกษตรกร กลุ่มองค์กรเกษตรกร วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม วิสาหกิจชุมชน หรือ OTOP และผู้ประกอบการชุมชนจำนวน 80 คน โดยมีนายพูนโชค ส่องสีทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ กล่าวต้อนรับ มีนางละเอียด มัทุรส ผู้อำนวยการกลุ่มบริการธุรกิจอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 กล่าวเปิดการฝึกอบรม มีนายชยพล ถิลา หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ นายสุธี บุญลอย หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร พนักงานสำนักงานสภาเกษตรกร เจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 ผู้แทนสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์ และบุคลากรองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ ร่วมจัดกิจกรรมและอำนวยความสะดวกในการฝึกอบรมในครั้งนี้ นางแหวนเพชร ทรงอาจ พนักงานเทคนิคอุตสาหกรรม ส3 กล่าวรายงาน นายวิรัต กลาแดง เจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 บรรยายการขอรับการบริการของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 และการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร หัวข้อบรรยายและฝึกอบรมในครั้งนี้ประกอบด้วย 1. แนวคิดในการเป็นผู้ประกอบการใหม่ 2. แนวคิดในการสร้างและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ 3. สาธิตการบรรจุข้าวด้วยเครื่องบรรจุ 4. ฝึกอบรมเทคนิคการผลิตข้าวแตนสมุนไพรและข้าวตังหน้าหมูหยอง 5. การบรรจุภัณฑ์และการออกแบบโลโก้ของสินค้าเกษตร เพื่อยกระดับเกษตรกรในวิสาหกิจชุมชน สู่การเป็นผู้ประกอบการภาคเกษตรอุตสาหกรรมระดับมืออาชีพ โดยการรวมกลุ่มเกษตรกรในการดำเนินธุรกิจร่วมกันบนฐานขององค์ความรู้ พัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่สินค้าเกษตรต่อไป